สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับแอดมินจะพามาชมรถกระบะ 4 ประตูนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo รถปี 2022 นะครับไมล์เพียง 3,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถมือหนึ่งป้ายแดงนะครับคันนี้ลูกค้าเดิมปล่อยยึดมานะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมภายนอกของตัวรถคันนี้กันนะครับว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนนะครับ ไปกัน คันนี้นะครับเป็นตัว Prerunner นะครับตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับลูกค้ามาในโทนสีขาวนะครับกระจังหน้าสีดำดุๆแบบนี้นะครับสำหรับไฟหน้าคันนี้นะครับได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ daylight ด้านข้างนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมเรียบร้อยนะครับลูกค้าคันนี้นะครับสภาพถือว่าให้ประมาณ 95% เลยนะครับ ที่ไม่ให้ 100% เพราะว่ามีไมล์ 3,000 กิโลแถมมานะครับลูกค้ากระจังหน้าสีดำนะครับตรงกลางจะมีตัวโครเมียมมาแทรกอยู่นะครับตรงด้านบนตรงนี้แล้วก็มีโลโก้ของ Toyota มาให้ตรงกลางด้วยนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับลูกค้าด้านล่างนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นชุดแต่งนะครับจะเป็นซุ้มล้อนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับของเดิมติดรถมานะครับแล้วก็คันนี้ได้เป็นล้ออลลอยนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับคันนี้เป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วล้อเดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้อสีเทานะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะครับเป็นยางของโยโกฮาม่านะครับเป็นขนาด 265 65 R17 นั่นเองนะครับคันนี้เปลี่ยนยางมานะครับ ด้านล่างก็มีบันไดนะครับใช้เหยียบขึ้นมานะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าเลยนะครับลงจากเทรลเลอร์เมื่อกี้นะครับแอดมินก็นำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับด้านล่างจะตัดด้วยสีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านบนมีคิ้วกันสาดนะครับมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับที่เปิดประตูโครเมียมนะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังกระบะกันบ้างนะครับคันนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ Prerunner มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีชุดแต่งนะครับจากโรงงานนะครับเป็นซุ้มล้อด้านหลังนั่นเองนะครับล้อหลังก็เป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับยางก็เป็นของโยโกฮาม่านั่นเองนะครับ โอเค มาชมไฟท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับ ตรงไฟเบรกนะครับจะเป็นเหมือนเลข 3 เลยนะครับลูกค้า ถ้าดูดีๆนะครับมันจะคล้ายเลข 3 มากนะครับแล้วก็มีไฟถอยไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านล่างนะครับมีกันชนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเทานะครับตรงนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ ตรงที่เปิดกระบะนะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับตัวกระบะด้านท้ายมีน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับผู้หญิงเปิดได้ปกตินะครับลูกค้าด้านหลังนะครับก็ถือว่า สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารด้านในกันบ้างนะครับ ว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนนะครับรถปี 2022 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารด้านหลังกันก่อนนะครับ ประตูนะครับ ที่พักแขนหุ้มด้วยผ้าสีดำนะครับ ตรงนี้จะมีตัดสีเทาเล็กน้อยนะครับ ที่เปิดประตู ชุบโครเมียมมาให้นะครับ มีที่ล็อกประตูนะครับ ที่ลดกระจกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านล่างก็มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ มีลำโพง1ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีที่จับนะครับ เวลาขึ้นรถนะครับ เราสามารถจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะครับสำหรับเบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ ตรงกลางจะมีลายไม้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เบาะสภาพใหม่มากนะครับ ลูกค้า แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ มีที่พักศีรษะ 3 ที่นะครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ 3 ที่เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าตรงกลางก็สามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ 3 ช่องเลยนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ประตูฝั่งคนขับที่พักแขนหุ้มด้วยผ้าสีดำมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีลำโพง1ตัวนะครับ มีที่ลดกระจกนะครับ ทั้ง4บานเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ ลูกค้า มีที่ล็อกประตู มีที่ล็อกกระจกนะครับ แล้วก็มีที่พับกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวพับกระจกของเรานะครับ แล้วก็มีที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ปรับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ปรับได้4ทิศทางเลยนะครับ ที่เปิดประตูโครเมียมนะครับ มาดูกันที่พวงมาลัยนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นพวงมาลัย3ก้านสีดำ แล้วก็มีสีเทาตัดมานะครับ ด้านล่าง ตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็น ที่ปรับเครื่องเสียงนะครับ สามารถเลือกเมนูต่างๆ ตรงหน้าจอเครื่องเล่นเสียงได้เลย รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ จะเป็นการเลือกโหมดตรงหน้าปัดนะครับ ลูกค้าอยากดูค่าสถานะของตัวรถนะครับ สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ ลูกค้าอยากดูค่าต่างๆของตัวรถนะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับคันนี้ อย่างที่บอกไปนะครับไมล์น้อยมากนะครับไมล์เพียง 3,700 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าเดิมแทบจะไม่ได้ขี่เลยนะครับคันนี้เป็นรถปี 2022 นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่ด้วยนะครับ ลูกค้า ด้านซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับ ขวามือเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็ปริมาณของน้ำมันนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่คอนโซลตรงกลางกันบ้างนะครับ คอนโซลตรงกลางด้านบน มีช่องแอร์นะครับ แยกซ้ายขวามาให้นะครับ ปรับได้สี่ทิศทาง ตรงกลางมีนาฬิกาบอกเวลานะครับ มีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ FM AM ได้ปกตินะครับ แล้วก็มีที่เสียบ USB กับที่เสียบ AUX มาให้ด้วยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ลูกค้าปรับ volume ได้ปกตินะครับ
เสนอเนื้อหาที่น่าเชื่อถือเที่ยงตรงและรวดเร็ว
เครื่องเสียงนะครับก็เสียงยังดังชัดเจนนะครับ ลูกค้าไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องแอร์ของเรานะครับ ปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับ ปรับความแรงของพัดลมได้4ระดับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิของตัวแอร์ได้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องเก็บของนะครับ สามารถเก็บเอกสารต่างๆได้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะครับ ลูกค้า มีช่องแอร์ด้านในช่องเก็บของตรงนี้นะครับ โอเค ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ช่องเก็บคู่มือของตัวรถนะครับ สามารถเก็บเอกสารคู่มือตัวรถได้นะครับ ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านบน ด้านบนมีช่องใส่แว่นนะครับ มาให้นะครับ เปิดไฟได้นะครับ สามารถปรับโหมดของตัวไฟก็ได้นะครับ และที่สำคัญ ซื้อรถกับเราแถมฟรียันนะครับ ไม่รู้อาจารย์ไหนไม่รู้วัดไหนนะครับ มีเขียนคำว่ารวยมาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ มาดูกันที่ ด้านล่างตรงนี้กันบ้างนะครับ จะมีช่องวางของนะครับ วางพวกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินนะครับ ของจิปาถะต่างๆได้นะครับ มีช่องวางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีโหมด Eco Mode นะครับ หรือว่าโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Power Mode นะครับ ก็ตามชื่อนะครับ เป็นโหมด Power นะครับ เพิ่มสมรรถนะของตัวรถนะครับ คันนี้มาพร้อมกับเบรกมือแบบดึงธรรมดานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สัญลักษณ์โชว์ตรงหน้าปัดปกตินะครับ ลูกค้าตรงนี้ก็จะมีช่องว่างของด้วย ถัดมานะครับ ที่พักแขนสามารถเปิดได้นะครับ ที่พักแขนของเรานะครับ เปิดได้ใช้งานได้ปกตินะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจครับรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายๆขับสบายนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ Toyota Hilux Revo 2.4 นะครับ เป็นตัว Prerunner นะครับ ลูกค้า หรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา ไมล์แท้ทุกคันไม่มีก้อนะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ